ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ หลังจากห่างหายไปตั้งนานไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะฮะ เออ คลิปนี้ เราพูดถึงเรื่องของ การเชื่อมสีเนาะ การเชื่อมสี พี่น้องหลายคนอาจจะ หาวิธีอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นวิธี ที่ใช้อยู่นั่นแหละครับ ที่ผมใช้อยู่ เป็นประจำเนาะ อาจมีอาจารย์หลายๆท่านได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ ถ้าหลงเข้ามาดูก็ให้วิดีโอของผมเป็นอีกอันนึงนะครับ ก็เหมือนเดิม อันไหนดีก็เก็บไว้ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปได้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไร มากมาย แต่เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมไม่รู้เนาะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้พอรู้บ้างเลย แค่เอามาแบ่งปันนะฮะ ว่าทำยังไง โอเค ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเนาะ เออ สี อยู่ในช่วงของการทดลองนะครับ ทดลองจริงๆว่า เฉดไหนดี เฉดไหนไม่ดีเนาะ มันมีหลายยี่ห้อ แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าราคาไม่ได้ถูกเลยนะฮะ ผมมีอยู่กี่ขวดเนี่ย สิบห้าสิบหกขวด ก็ล่อไปเกือบ หกพัน แล้วมั้ง อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น เฉดสีฟ้าที่ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละ ส่วนเฉดอื่นๆ เออ ตอนนี้มี Eternal นะครับ Fusion Radiant แล้วก็ Solid ที่ใช้อยู่นะครับ ว่าจะเปลี่ยนไปใช้ Intense อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นเฉดน้ำเงินที่ใช้อยู่เนาะ อันนี้ก็เฉดม่วง ส่วนสีแดงสีอะไรก็นั่นแหละครับ ปะปนกันไป สีแดงอันนี้ อันนี้ อันนี้ ผมว่ากว่าจะ จับสีที่มันโดนใจได้แต่ละสีเนี่ยโห มันน่าจะหลายหมื่น โอเคเราเตรียมของกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปเตรียมของกันนะครับ ครับผมก็มันน่าจะมีอยู่หลายแบบเนาะ บางคนอาจจะ เริ่มด้วยสีดำ แล้วก็ค่อยใส่สี บางคนก็สีหมดเลย ก็แล้วแต่ชอบนะครับ วันนี้เรา ใส่สีดำด้วยดีกว่า อันนี้ เอ้ย สีดำนะฮะ อึ๊บ ต่อไปเป็นเฉดนี้ สีฟิวชั่นนะครับ เออ ทำไมมือสั่นอะ <laughs> ต่อไปเฉดนี้นะฮะ เรเดียนเนาะ ต่อไปก็สีนี้ เชื่อมสีจริงๆมันไม่น่าจะต่างจาก การทำเงามากหรอกครับ ผมก็ใช้น้ำหนักมือเหมือนเดิมเนาะ ไฟตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหก เพิ่มจากเดิมมา ยี่สิบ มั้ง ถ้าสักคนจริงอยู่ที่ประมาณจะลดลงไปอีก ประมาณ ห้าจุดสี่ศูนย์ แล้วนะ เครื่องโรตารี่นะครับ เครื่อง พี เอ เข็ม เห็นป่ะ ประมาณ เห็นไหมนะ เออ ประมาณนี้ครับ ผมชอบปล่อยยาวนะ นี่ก็แล้วแต่เลย แบบนี้ดีกว่าเนาะ เริ่มจากใส่สีดำก่อนเลย ก็เหมือนเดิมครับ สะบัดมือนะฮะ แล้วก็น้ำเปล่า เดี๋ยวมันจะเข้มเกิน สักหนังเทียมมันอย่างนี้เลย ขี้เกียจเช็ด เห็นไหม ซูมดูอีก ใกล้ๆดีกว่า เออ นี่ก็ไปแตะน้ำเปล่านะครับ ไม่ได้แตะสีดำแล้วนะ นี่ครับผม มันจะมีจุดบางๆตรงเนี้ย มันจะเชื่อมได้ดีนะครับ เวลาเอาสีอื่นมาใส่แล้วเนี่ย จะลองดูดูว่า เช็ดเข็มล้างเข็มปกติเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ น้ำหนักมือเหมือนเดิม ถ้าขี้เกียจหัดสักกับเข็มก็ สีไม้ก็ได้นะ สีไม้กับกระดาษ ได้เหมือนกัน อารมณ์เดียวกันเลย ค่อยๆวนไป เนาะ จะไปใช้เข็ม เอ็ม หนึ่ง นะฮะ เข็มหน้าตรง ของอะไรนะ นูดดี้หรือเปล่าอะไรไม่รู้จัก เป็นเข็มก้านเนาะ อ่ะเริ่มละ เห็นไหมครับสีมันจะไปทับอยู่ตรงที่สีดำบางๆเมื่อกี้พอดีเนาะ หายไปนานเลยรอบนี้หายไปทำใจอยู่ ก็รู้เลยครับว่าก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดที่จะมาสอนใครแค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้า เก่งแล้วก็ <laughs> อย่างนี้ตอนนี้มันได้แค่นี้เนาะแต่วันหน้า ถ้าเราไม่หยุดยังไงมันก็เก่งขึ้นแน่นอน มันติดง่ายไปหรือเปล่า ได้แล้วอันนี้สองเฉดแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมครับมันจะมีเนี่ยที่น้ำหนักมือเราทำบางๆเลย ตรงนี้เอาไปเป็นจุดเชื่อมเนาะ ล้างเข็มแบบ ต่อไปก็เป็นสีนี้ละสีฟ้า ขี้เกียจเช็ดแล้ว <laughs> ครับผม ผ่านไปสามเฉดแล้วเนาะ โอเค เรามาใส่อันสุดท้ายกัน อันสุดท้ายนี่ถ้าไม่ใช้สีมิ้นท์ก็เอาเป็นสีขาวก็ได้นะครับ แล้วก็แตะไอเนี้ยมาแตะสีขาวอีกที แล้วก็ ซัดไปเลย อ่าล้างเข็มไม่ดีเห็นไหม ซึ่งถ้าทำผิดไป ผมก็ขอโทษด้วยนะ ขอโทษหลายๆคนด้วยนะฮะ ครับ ก็คงประมาณนี้เลยเนาะ เห็นไหมเห็นชัดๆเห็นใกล้ๆ ตรงนี้ก็กี่เฉดเนี่ยเราใช้สี่เฉดนะครับทั้งหมด ถ้าชอบสีพวกนี้ก็ซื้อตามได้ครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้ หรือว่า พอไหมหรือว่าจะให้ทำอีกสักอันดี พอแล้วเนาะทำสีไหนก็เหมือนกันแหละครับ ประมาณนี้นะ สีมันแพงด้วยนะครับ บางทีก็เข้าใจเรา บางทีก็อยากใช้เหมือนกันนะ <laughs> สีอื่น ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ ครับผมก็คงประมาณนี้แหละเนาะ ดูใกล้ๆ หลักการเดียวกันกับเงาแหละครับ นี่เห็นไหม ให้มันอ่อนๆตรงนี้ ตรงจุดอ่อนๆเนี่ยครับ เอาไว้เชื่อมสี เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้ อันไหนดีเก็บไว้ครับ อันไหนไม่ดีทิ้งไป อย่าไปซีเรียสมัน ถ้าไม่หยุดยังไงก็เก่งครับ อ่า คลิปนี้ก็ พูดจะเป็นส่วนมากเนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวอยากรู้เรื่องอะไรอีกถ้าผมเคยทำเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าผมเคยทำเดี๋ยวผมมาทำให้ดู ขอบคุณครับ